สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้จะพามาทำเมนูแกงกะทิปลาทูใส่ชะอม รสชาติมันเข้มข้นกลมกล่อม หอมกลิ่นชะอมนะคะ ถ้าใครชอบกินชะอมอยู่แล้วเนี่ย ไม่ควรพลาดเมนูนี้เลยค่ะ รับรองข้าวจานเดียวคงไม่พอ เข้าไปรับชมขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ นำปลาทูมานึ่งเตรียมไว้ก่อน ปลาทูก็ใช้ได้ตามชอบเลยค่ะ แม่ลุงจะนึ่งสักประมาณ 20 นาทีนะคะ ในระหว่างที่เรารอให้ปลาทูสุกก็มาเด็ดในส่วนของชะอมเตรียมไว้รอเลย วันนี้แม่ลุงไปตลาดชะอมวันนี้รู้สึกว่าแพงนะคะ ก็เลยได้มาแค่กำเดียว ถ้าชะอมไม่แพงนะคะ วันนี้แม่ลุงจะซื้อมาเยอะๆเลย เพราะว่าเป็นคนชอบกินชะอมค่ะ ชะอมนะคะ สามารถเอามาทำอาหารได้หลากหลายเมนูเลย เอามาใส่ไข่เจียวกินกับน้ำพริกกะปินะคะ หรือใส่แกงหน่อไม้ลวกกินกับน้ำพริกก็อร่อย เมนูนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่อยากแนะนำให้ทุกคนลองเอาไปทำกินกัน บอกเลยว่าปลาทูกับชะอม เป็นอะไรที่เข้ากันแล้วลงตัวสุดๆเลยล่ะค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูแบบทางใต้กันนะคะ แกงใส่กะทิรับรองเข้มข้นหอมอร่อยมากๆ รับรองข้าวจานเดียวคงไม่พอต้องมีเบิ้ลข้าวอีกแน่นอน เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำให้เจริญอาหารมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ลุงจะนำกะปินะคะ เอามาตำรวมกับพริกแกงคั่วใต้สักหน่อยเพื่อความเข้มข้น พริกแกงใต้แม่ลุงใช้ 2 ช้อนโต๊ะ กะปิประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ ตอนนี้แม่ลุงก็นึ่งปลาทูได้ครบเวลา 20 นาทีแล้วนะคะ ไม่ต้องนึ่งนานนะ เอาแค่พอสุก ต่อไปเอาพริกแกงคั่วใต้นะคะ มาคั่วกับกะทิให้แตกมันแล้วก็ส่งกลิ่นหอม แม่ลุงใช้เป็นพริกแกงคั่วใต้ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ พอพริกแกงแล้วก็กะทิแตกมันดีแล้ว เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติ ใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าว ผงชูรส สำหรับเกลือแกงจะใส่ลงไปตอนนี้เลย หรือว่าจะยังไม่ใส่ก็ได้นะคะ รอชิมรสชาติดูก่อน เพราะว่า พริกแกงคั่วใต้จะมีรสชาติเค็มอยู่แล้ว และอีกอย่างแม่ลุงก็เพิ่มกะปิลงไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเติมเกลือหรือว่าน้ำปลาลงไป พอปรุงรสชาติเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่หางกะทิค่ะ ตอนนี้รอให้น้ำแกงเดือดดีซะก่อนนะคะ เราถึงจะมาชิมรสชาติ น้ำกะทิเดือดได้ที่ดีแล้วนะคะ ชิมรสชาติได้เลย พอได้รสชาติแล้วก็ใส่เป็นชะอม แล้วก็ปลาทูลงไปได้ตามชอบค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันดี แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ เมนูแกงกะทิปลาทูชะอมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สีสันนี่น่ากินสุดๆเลย รสชาติเข้มข้นหอมมัน สไตล์อาหารใต้นะคะ ยังไงก็ลองเอาไปทำกันดู ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงช่องครัวกัณฐมณี Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ